ไปเลยกันต่อพี่บอกเลี้ยงที
พาไปแลกกันที่ คึกคักกันบ้างของกระบี่นะครับกระบี่ก็คึกคักเหมือนกันนะครับนี่ผู้สมัคร20สาขาก็ทยอยนะครับน่าทยอยเขาเลือกกันที่เดอะเพลตินัมฮอล
อืม
กระบี่นะครับ
ค่ะ
ก็ทางด้านนายสมชัยห้านภักดีปฏิมาผู้ว่าผู้กระบี่เองเนี่ยก็เป็นประธานนะครับน่าลงพื้นที่ติดตามบรรยากาศคึกคักนะ20สาขาอาชีพเนี่ยทยอยกันมาแต่8โมงเช้าถึง9โมงรายงานตัวนะครับเพราะว่าหลังจากนี้ก็ตัดทิศแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็เข้าไปแลพื้นที่เนี่ยโอ้ก็ทำตามระบบระเบียบมีวงจรป้งลงวงจรปิดเรียบร้อยเลยกระบี่นั้นนะครับก็ถึงว่าทางไม่ต่อไรกับน้องที่เป็นตรองรอย
ทั้งหมดเนี่ย216 คนค่ะจาก 20 กลุ่มอาชีพเหมือนกันนะคะหลังจากนั้นกลุ่มในที่ว่ามีมาผู้รายงานตัวเกิน
อืม
5 คนก็จะให้มีการจัดลงคะแนนเพื่อเลือกผู้สมัครในกลุ่มเดียวกันให้เลือก 5 คน แล้วก็จับฉลากแบ่งสายเพื่อดำเนินการเลือกผู้สมัครในกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกันนี่แหละ โดยที่ผู้ที่ได้คะแนนสูงสุด2ลำดับแรกของกลุ่มก็จะเป็นผู้ที่ได้รับเลือกระดับจังหวัดเพื่อที่จะไปเลือกระดับประเทศต่อไปค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็ได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัดเพื่อที่จะให้การจัดการเลือกสวครั้งนี้เนี่ยเป็นไปโดยความเรียบร้อยค่ะ
อืม
และในส่วนของผู้ที่ผ่านเลือกระดับจังหวัดแล้วก็ขอให้ปฏิบัติตามระเบียบของกกตอย่างเคร่งครัด เพื่อที่จะไม่ให้ถูกตัดสิทธิ์ในการเลือกระดับประเทศต่อไปนั่นเองค่ะนี่ก็บรรยากาศที่จังหวัดกระบี่นะ
อืมนะครับ